อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นหนเอขึ้นมาสินี่มาวางไว้นี่เองไหนเวางลงสิเออไม้แรกครับเอาไม้แรก ไหนล่ะที่บอกว่าอยู่ไหนเลย